ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีนะคะ มารีวิวดวงนะคะ ประจำเดือนกันยายน ราศีเมถุนพระแม่ลักษมีสองพระนารายณ์ทรงสุบรรณรจนากระสังทอง พระนางเบญจกัลยาณี ทศกัณฐ์พญาครุฑกับนางกากี พระแม่ปราวตี สัจธรรมท้าววิรูปักษ์พระกฤษณะ ขุนแผนกับนางพิมพ์ พระแม่โพธิ์ศพเรื่องการเงินและการงาน ส่วนของการเงินเนี่ยก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องมือดี มีรายได้เนี่ยหลากหลายช่องทางเข้ามาเลย อ่า เป็นช่วงสภาวะที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานการเดินทางก็ดี มันทำให้คุณรู้สึกไม่ไหวแล้ว อยากนอนพักการเงินเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาค่ะ เข้ามาขอความช่วยเหลือ เรื่องภาระหนี้สินของเขาเนี่ย คุณพยายามแนะนำไปก่อทางออกในการบริหารจัดการเรื่องเงิน หากว่าคุณช่วยเหลือไปแล้ว จะเกิดปัญหาทะเลาะในภายหลังได้ คุณจะมีความสุขเวลาคุณมีเงินจับจ่ายใช้สอย คุณให้คนหยิบยืมหลายช่องทางเกินไปเนี่ย คุณก็จะเกิดความวิตกกังวลทุกข์ใจ หายไปไหม มันจะกลับมาไหม ให้เขาแก้ปัญหาของเขาปล่อยไปตามธรรมชาตินะเราได้เจอได้พบให้คำปรึกษาปัญญาให้เขา ส่วนการงานเนี่ยระวังเรื่องการสื่อสารการเข้าใจกันผิดพลาด ความคิดเห็นที่มันแตกต่าง ที่ทะเลาะ battle ข้อมูลกันไปมาบาง feel คุณก็ออกอารมณ์แบบเบื่อ ช่วงนี้คุณก็ใจเย็นๆค่ะ เหนื่อยก็พักยังไงเงินดีอยู่แล้วก็ เหนื่อยปุ๊บทำงานปุ๊บเงินเข้าพักพอโชคลาภคุณพอจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างนะอ่าก็เล่นอะไรเกี่ยวกับคนในบ้านนะคะเกี่ยวกับเด็กภายในบ้านอย่างเงี้ยพอมีเข้ามาบ้างนะคะลองดูเรื่องความรักคนโสดหวังนะคะคนเจ้าชู้มีลูกมีครอบครัวแล้วเข้ามาขายขนมจีบคุณคุณก็ใจเย็นๆค่ะหากว่ามีครอบครัวแล้วก็ปล่อยผ่านท่านใดที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระวังค่ะการทะเลาะเบาะแว้งการเลี้ยงดูลูกพูดจาปรึกษาช่วยประคับประคองอย่าให้มันปัญหามันบานปลายเรื่องสุขภาพระวังโรคนะอะไรที่มันเป็นไปตามวัยเช่นไขข้อตามกระดูกความจำยังไงก็ซื้อพวกอาหารเสริมมาบำรุงเกี่ยวกับพวกสมองแคลเซียมจะมีภาวะของคนความจำเสื่อมอัลไซเมอร์โรคชราเป็นที่เป็นไปตามวัยซื้อวิตามินมาเสริมสุขภาพได้เลยค่ะ